สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มของกรุ๊ป F นัดที่ 4 นะครับ Group of Death เป็นนัดระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เตะเนี่ยคืนวันจันทร์หรือว่าเช้าวันพุธนะครับ ก็เวลาเที่ยงคืน 45 ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดึกมากนักนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ดูกันหลายคน ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงนักเตะที่คาดว่าน่าจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้นะครับ ฝั่งของทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเอเมเรชานนะครับที่เป็นหลักๆ แล้วก็มีวูฟที่เกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนัดที่แล้วได้ลง ก็น่าจะหมดสิทธิ์ลงทั้งคู่นะครับ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ฮาวิบานแมตต์ทาเกตทางด้านของเอเดอร์สันครับจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อีซาร์กซานโดโตนาลีนะครับส่วนในรายชื่อของที่ผู้เล่นที่ต้องเช็คฟิตเนี่ยมีสเวนบอตแมนกับแดนเบิร์นที่มีอาการเหมือนเจ็บหลังในเกมลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมา แต่เท่าที่ดูรายชื่อเนี่ยโหน่าจะเป็น 5 คนที่เป็นผู้เล่นหลักที่คาดว่าอาจจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้นะครับไล่ตั้งแต่ฮาวิบานอเล็กซานเดอร์อีซาร์กโตนาลีบอตแมนแดนเบิร์นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดหลักมาโดยตลอดสำหรับนิวคาสเซิลนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู 11 ตัวจริงจากการคาดเดาของเว็บ WhoScored กันหน่อยนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย 4-3-3 นะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูเป็นโคเบลนะครับส่วนแนวรับเนี่ยชาร์ลอตเดอะเบกนะแมตต์ฮุมเมลแล้วก็ไรเออร์ซันครับส่วนไอ้แบ็กซ้ายเนี่ยเบนเซบัสนีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะคือภาษามันอ่านยากซะเหลือเกินนะส่วนตรงกลางนะครับจูเลียนบาร์นนะครับเอ็นเมชาแล้วก็มาเซลซาบิเซอร์นะครับส่วนแนวรุกก็ยังมีมาโก้รอยนะครับแล้วก็ฟุกคลุก
อ่า
แล้วก็ไอมาเล่นที่ไม่เอาจริงสักทีนะมาเล่นอย่างเดียว ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับแนวรับก็เคเรนทิปเปียฟาเบียนแชร์จามาลรัสเซลลิวาเมนโตนะครับแดนกลางเนี่ยโจลิงตันบูโน่กิมาไลชอลองสตาร์นะครับแนวรุกก็แอนโทนีกอร์ดอนคาร์ลัมวิลสันแล้วก็มิเกลอาร์เมลอนนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยนะครับจากการที่เจอนิวคาสเซิลในเกมที่แล้ว แต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเราจะเห็นเซตนี้เนี่ยไล่มาตั้งแต่โอเคแหละมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเลยก็คือทิปเปียโยกมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วเอาลิวาเมนโตลงมาเล่นตัวจริง เพราะว่าเว็บ WhoScored น่าจะคาดว่าทางด้านของแดนเบิร์นอาจจะยังไม่พร้อมด้วยความที่ว่าเจ็บหลัง ก็ต้องรอดูเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเซตนี้ก็ถือว่าใช้พลังงานหนักกับการที่เจออาร์เซนอลมาในเกมลีกนัดล่าสุดเหมือนกันนะสำหรับนิวคาสเซิลทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหนัดในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็มีนักเตะที่ได้ลงเล่นเหมือนกันอ่ะซาบิเซอร์ลงเต็มเกมไรเออร์ซันลงเต็มเกมชาร์ลอตเดอะเบกลงเต็มเกมแมทฮูเมลลงเต็มเกมมาโกรอยลงเต็มเกม ในเกมที่พวกเขาเนี่ยพ่ายให้กับทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกไป0-4เป็นการแพ้คาบ้านเลยนะก็ถือว่าถ้าเทียบนัดล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลอาจจะมีความมั่นใจมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วนเกมนี้นะครับสถิติในการเจอกันก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับก็คือเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ที่เฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ในบ้านนิวคาสเซิลเลยนะครับ1-0 ก็เป็นการกุมความได้เปรียบในเขาเรียกว่าอะไรในเชิงความรู้สึกเอาละกัน คือเกมนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลมีโอกาสจบสกอร์ค่อนข้างเยอะแต่แม่นเสาแม่นคานมากๆ
อ่า
เทียบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่โอ้โหวันนั้นถือว่าเกมโต้กลับทำได้ดี แล้วก็จบสกอร์สุดท้ายเป็นพวกเขาที่คมกว่า คือเกมนั้นน่ะนิวคาสเซิลต้องบอกว่าเสียหายหนักเลยนะเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บไป น่าจะ 2 คนเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คราวนี้เกมนี้เนี่ยความมั่นใจก็อย่างที่บอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยโหเพิ่งโดนถลุงคาบ้านมา 0-4 ส่วนนิวคาสเซิลเพิ่งเอาชนะทีมที่แบบว่ามีผลต่อลุ้นแชมป์โดยตรงกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลหนึ่งในทีมที่มีผลโดยตรงก็เอาชนะมาได้นะครับแม้จะมีจังหวะดราม่าอะไรก็ตามแต่ผมว่ามันเป็นความมั่นใจที่พวกเขาได้มาแล้วก็เกมนี้เนี่ยหนึ่งเลยก็คือนิวคาสเซิลเล่นนอกบ้านแน่นอนว่ากำลังใจเสียงเชียร์เนี่ยมันการออกไปเยือนดอร์ทมุนด์ที่บ้านดอร์ทมุนด์นะมันก็เป็นอะไรที่น่าจะยากอยู่แล้วแหละเกมนี้คือในกลุ่มเนี่ยถือว่า
อ่า
ยังคงดุเดือดอาจจะต้องลุ้นกันจนนัดสุดท้ายไหมสำหรับกลุ่มนี้
ใช่เพราะว่ามันแบบโหคะแนนคือไม่ได้หนีกันมากเลยอะ
ใช่จ่าฝูงอ่ะเป็นทางด้านของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงที่มี6แต้มส่วนนิวคาสเซิลกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมี4แต้มเท่ากันโดยเอซีมิลานเนี่ยอยู่อันดับโหล่นะครับแล้วก็มีเพียงแค่2แต้มแต่อย่าลืมว่ามิลานกับปารีสอ่ะเกมที่จะถึงเนี่ยปารีสน่าจะต้องเจอกับทางด้านของมิลานที่บ้านมิลานถ้าหากพวกเขาคว้า3แต้มได้พวกเขาก็จะมี5แต้มขึ้นอยู่กับว่านิวคาสเซิลกับดอร์ทมุนด์เกมนี้ใครจะแพ้ใครชนะใครจะเสมอมันยังเหวี่ยงได้จนถึงนัดสุดท้ายผมก็เลยมองว่าถ้าออกไปเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยนิวคาสเซิลน่าจะต้องเน้นเกมรับเป็นพิเศษเหมือนกับเกมที่ออกไปเยือนเอซีมิลานหรือเปล่าในวิธีการเล่นแบบนั้นน่ะส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์เองเนี่ยผมว่าในบ้านพวกเขามองถึง3แต้มอยู่แล้วคือคุณออกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วสามารถคว้า3แต้มได้อะเล่นในบ้านผมว่าก็ต้องมอง3แต้มไว้ก่อนสำหรับดอร์ทมุนด์ถ้าได้3แต้มเนี่ยโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างที่จะมีมากกว่าทีมที่แพ้อยู่แล้วอะเพราะอย่าลืมว่าถ้าหากดอร์ทมุนด์คว้า3แต้มได้แล้วสมมุติว่าปารีสอะเอาชนะทางด้านเอซีมิลานได้นี้แทบจะแบบ
อ่า อ่ะ
ลอยลำว่าไม่ตกรอบแน่นอนอะ
มีปารีสอาจจะยืนหนึ่งเลยทีนี้
คิดว่ายังไงเกมนี้
เกมนี้เหรอถ้าถามผมเหรอในกลุ่มนี้อ่ะผมนี่คืออันนี้คือสกอร์ในฝันเลยนะผมอยากให้คู่เนี่ยเสมอกันแล้วก็คู่เอซีมิลานอ่ะมิลานชนะปารีส
คือให้มัน Group of Death สมชื่อเลย
เออคือแบบโอ้โหจะไล่มาอะถ้ามิลานชนะมิลานจะมี5แต้มใช่ไหมถ้าสองคู่นี้เสมอกันก็จะมี5แต้ม3ทีมปารีสก็จะมี6แต้มเท่าเดิมโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะผมบอกเลยว่ามัน
เดือดเดือดมากๆของผมก็คิดคล้ายๆกันผมคิดว่านิวคาสเซิลน่ะโอเค11ผู้เล่นตัวจริงอ่ะมันมีปัญหาเยอะมีการเปลี่ยนลงมาแต่ไอเซตที่เปลี่ยนลงมามันก็ทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาก็ทดแทนได้อาจจะไม่ได้แบบ
ใช่
ถึงขั้น perfect แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนิวคาสเซิลอาจจะตะกุกตะกักบ้างในการที่แบบไม่ได้ชนะรัวๆมีเสมอบ้างอ่ะเกมล่าสุดที่แพ้ก็คือแพ้ให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยแหละในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีพลาดพลั้งกับวูฟในเกมลีกบ้าง2นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านแมนยูได้ 3-0 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ 1-0 ซึ่งถ้านับกันจริงๆเนี่ยมันเป็นเกมยากเจอกัน3นัดติดและดอร์ทมุนด์เป็นนัดสุดท้ายแล้วพวกเขาทำได้มา2นัดแล้วสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลผมว่า น่าสนุกเหมือนกัน ส่วนดอร์ทมุนด์เองเนี่ยแม้เกมล่าสุดจะแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป0-4เนี่ยแต่เอาจริงๆใน 4-5 นัดก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะแพ้กับบาเยิร์นเนี่ยพวกเขาก็เก็บผลมาได้อย่างดีตลอดโอเคแหละเก็บในบ้านเนี่ยในบ้านนี้คือไล่ถล่มเลยนะยูเนียนเบอร์ลินวันเดอร์เบรเมอร์เนี่ยคือเก็บมาได้หมดเลยส่วนเกมนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเน้นซึ่งผมไม่มั่นใจว่าไอการที่โดนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกถล่มมาแบบนี้มันจะส่งผลต่อความมั่นใจพวกเขาขนาดไหนผมก็เลยคิดว่าน่าจะออกแบบ safe safe ได้เพราะว่าทั้งคู่คือมันไม่อยากพลาดแน่นอนคือพลาดปุ๊บมันมีผลกระทบต่ออันดับในตารางแน่นอนผมก็เลยรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างน่าจะ
ใช่
safe ไว้ก่อนยกเว้นว่าจะฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของแต่ละคนได้
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงผมคิดว่าน่าจะเสมอ 1-1 อาจจะไม่ได้ยิงกันเยอะมากด้วยความที่ว่าผู้เล่นทั้ง2ทีมเนี่ยแหมก็ใช้พลังกายพลังใจมาเยอะในช่วงเกมลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
คือคณะของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคือต้องภาวนานะเพราะว่าตั้งแต่ไล่มาเลยนะดอร์ทมูลแมนยูแล้วก็นัดล่าสุดอาร์เซนอลเนี่ยทุกนัดเลยเจ็บกันทุกนัดอะตัวหลักอะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปกันทีละคนเลย
ใช่คือผมว่า squad อะเขาเริ่มใหญ่แล้วนะสำหรับนิวคาสเซิลแต่แม่งมาเจ็บแบบรัวๆเจ็บแบบนัดหนึ่งเสีย2นัดหนึ่งเสีย2อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับนิวคาสเซิล
ใช่ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ